สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำก็พามาดูเขาเรียกว่าการหาปลา คนหาปลาพายเรืออยู่ตรงนู้นไกลๆนะครับนะหาปลา ตอนนี้ลุงดำก็มาถึงเขื่อน ที่ด่านช้างนะครับ เขื่อนกระเสียว นะครับ มาถึงด่านช้าง วันนี้เขากำลังปรับปรุงสวนใหม่ นะครับเขาหาปลาโดยใช้เรือยนต์ เรือยนต์มานู่นเรือยนต์ เรือยนต์หาปลาใช้เครื่องอยู่ฝั่งนู้นเรือยนต์หาปลานะ ตอนนี้เขาวางตะข่ายประมาณ ตะข่ายตรงนี้เขาจะวางใหญ่ประมาณแปดเซนถึงสิบเซน นะครับ ความห่างของและไอ้ที่เราเห็นตรงนี้นะ ที่ลุงดำถ่ายให้ดูนี่ เขาหาปลาได้แล้วนะเขาจะมาใส่ในกระชังนี้ไว้ เพื่อจะให้ปลาสดตลอดนะกระชังนู้นเหมือนกัน นี่กระชังหนึ่ง นะครับเขาจะให้ปลาสดตลอด เพื่อรอให้ลูกค้า นะครับให้ลูกค้าเราลูกซื้อแม่แม่ค้ามาซื้อพูดง่ายๆนะครับ ให้แม่ค้ามาซื้อปลาเรา พอแม่ค้ามาซื้อปลาเราก็จะได้ปลาสด นะครับเขาต้องการปลาสด เพื่อจะให้อยู่ดู ให้มันอยู่หลายวันไม่ตายก็จะ ถ้าปลาสดๆที่เรากินเสร็จแล้วนะ มันจะมีรสหวานนะครับ ตอนนี้ เออนี่ เขาจะหาเรือแล้วก็เนี่ยวางตะข่าย ตะข่ายนี่ก็ประมาณ ทุ่นนี่เขาจะเอาไอ้ทุ่นที่เขาทำแบบไง ใช้ขวดน้ำทำนะครับนี่ และ หัวตะข่ายเขาก็จะมาใส่หัวเอง นะครับซื้อมาเป็นกิโลกิโล นะครับตอนนี้มา อู้หนุนมาแล้ว มันก็ได้ปลามาแล้วก็เรือมาเข้าฝั่ง วิ่งอยู่นู้นครับนี่ นะครับไปดักปลาเรือมาเข้าฝั่ง นะครับดูนู้นนี่ก็หาเยอะ นะครับอากาศดีมากครับตรงนี้ ตอนนี้ลุงดำก็อยู่ไร่ชมอิน ไร่ชมอินตอนนี้ก็ ร้านอาหารชมอินนะครับตอนนี้ก็ได้อะไรนะได้ปรับปรุง ทิวทัศน์เยอะนะครับนี่ นี่ นี่ทิวทัศน์เยอะฝั่งนี้ ทิวทัศน์เยอะฝั่งนี้ จัดสวนสวยๆนะครับนี่ ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์ รถไถโบราณเอามาจัดสวนให้ความสวยงาม หาดูได้ยาก โต๊ะไม้โต๊ะอะไร นะครับเนี่ย โต๊ะไม้โต๊ะอะไร อันนี้ลุงดำก็พารถไถรุ่นโบราณอยู่ด้าน สองหลัง นะครับตอนนี้ ลุงดำก็พามาดู ด้านหลังก็ติดชายเขานู้นอากาศเย็น ตอนนี้ก็เวลาสิบห้า สิบห้าสี่ศูนย์นะครับสี่ศูนย์ละ เย็นละตอนนี้ คนหาปลานะ สนุกในการหาปลานะครับตรงนี้ได้ปลาเยอะ นะครับตอนนี้ก็เห็นเรือโบราณเขามาตกแต่ง โอ้นะครับตกแต่งเรือโบราณใหญ่นะครับนี่ เรือโบราณ เอาขึ้นมา พอใช้ไม่ได้แล้วก็เอามา เป็นการตกแต่งร้านนะครับ ใช้ไม่ได้แล้วก็มาตกแต่งร้านให้มันดูสวยให้ดูแปลกตา ให้ดูงามขึ้นนู้นนะครับนี่ ก็เป็นทิวทัศน์ของการจัดสวนอย่างหนึ่ง นี่นะครับ มาเที่ยวด่านช้างนะครับ นี่ ตอนนี้ปลาสดๆอาหารสดๆจากปลานะครับ ปลาเขาเรียกว่าปลาเขาไม่ได้เลี้ยงปลาเขื่อนนะครับ พอเวลาน้ำทีก็หาปลาที พอน้ำน้ำมาก็หาปลาที ที่น้ำเพิ่งลดนะครับแต่ก็ลดได้เยอะ เยอะกว่าเก่านะตอนก่อนท่วมนี่ก็เยอะลดประมาณสักสองเมตรนะ แต่ก่อนก็ท่วมมาอยู่ถึงไอ้ขอนไม้เนี่ย ขอนไม้เนี่ยทั้งตีนเขาทั้ง นี่ถุงพลาสติกเนี่ยถุงพลาสติกเนี่ยแค่นี้ ท่วมไปตอไม้ฝั่งนี้เลย นะครับตอนนี้ก็ลดประมาณสองเมตรกว่า นะครับก็หาปลาลงปลากัน นะครับสนุกสนาน มีคนมาตกปลาฝั่งนู้นก็เยอะนะครับ เพราะบรรยากาศมันได้อันนี้พอ พอตกเย็นก็จะมีลมเย็นผ่านมาภูเขาผ่านมา ฝั่งนี้เต็มเลย นะครับ อันนี้ลุงดำก็อยู่ได้ชม ชมอิน นะครับนี่ นี่ต้นไม้สองแต่ก่อนนี้เขามุงด้วย ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่แล้วก็เป็น หญ้าคา ตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือว่าการทำร้านอาหารบางทีหลายๆปีพวกหญ้าคาไม้ไผ่มันก็ ผุพังนะครับตอนนี้ก็เป็น ถาวรเนี่ยสวยงาม อันนี้กำลังก่อสร้างแล้วก็ ขายของ ขายอาหารไปด้วยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ดอกทองไหลสวยเหลืองอร่าม เหมือนทองเลย นะครับ ลุงดำก็พามาดูแต่ก่อนนี่ ยังไม่ลดนะแต่ก่อนนี่ลุงดำจะเห็นตรงเนี้ยเป็นที่จอดเรือประมาณนะ สิบยี่สิบคันตอนนี้ก็เห็นอยู่คันเดียวตรงนี้ นะครับ เอาใช้ตุ่มหาปลา ตุ่มหาปลาหรือพวก รอบหาปลาตะกี้ลุงดำก็เห็นที่ขาตั้ง ตั้งตกตกมานะ ขาตั้งตกตกปลานะ ขาตั้งตกปลาแบบแปลกๆใหม่ๆ ขาตั้งสูง ลุงดำก็จะพามาดูเรือตรงนี้ก่อน นะครับตอนนี้ ดูไปแล้วก็ดูด้านหลังมัน มันติดเชิงเขานะครับเชิงเขาพอลมมาปะทะ ทะโชมาปะทะเชิงเขาเสร็จแล้วมันก็ลมมันก็เย็น นะครับ ลมเย็น นู่นเขาอยู่นู่นพอลมมาพัด ตีนเขาก็ ก็เย็นมากๆเลยแล้วก็เหมือนหวนกลับ ไล่ชมอินครับร้านอาหาร นะครับไล่ชมอิน นะทำอาหารอร่อยมาก เมนูอร่อยก็ลุงดำก็ชอบกินพวก ปลานะครับ ปลานึ่ง ปลาทอดพริก อร่อยตอนนี้เขากำลังปรับปรุง แต่ก็จัดได้สวยนะตอนนี้ก็เริ่มจัดได้ เยอะแล้วครับประมาณ ตกแต่งภายใน ตอนนี้ลุงดำก็จะพามาดู ว่าไอ้ไร่ตรงนี้หรืออะไรตรงนี้ เขามีเรือตัวไหนที่ลุงดำจะพามาดู นะ มือสั่นบ้างอะไรบ้างเพราะลุงดำใช้ ใช้เอ่อโทรศัพท์ทำก็ขออภัยนะ อืม นี่ตอนนี้ก็มี นี่นะครับตอนนี้ก็มีที่เขาทำนี่ก็เรือนะครับเรือจะเป็นเรือ เอ้ยอย่างนี้ก็เป็น เป็นเรือไม้เรือสแตนเลสครับ เรือไม้เรือสแตนเลส นะครับเข้ามานะครับ
พี่ครับตรงไปนี่ออกได้ป่ะพี่
ไป ออกออกออกตรงนี้ถ้ารถสูงออกได้ตรงนี้ เลี้ยวซ้ายออกได้ครับผม
ช่องที่มีน้ำเนี่ยเหรอ
ครับแต่รถกระบะแท็กซี่ก็มาได้
แล้วก็ออกขึ้นถนนใหญ่เลยเหรอพี่
ครับพอออกไปก็ขึ้นตามนู้นไปถนนตามนู้น เลี้ยวไปทางบ้านหลังขาวนะครับ ถ้าไปทางนี้ร่องมันลึก ครับร่องหินมันลึกเอาแต่รถกระบะมาได้คงไม่มีปัญหาแล้วครับตรงนั้น ครับรถกระบะคันที่มา ลุงดำเขาถามก็ตามเออตอบเขา ตอบเขาตัวนี้เขาขับ สงสัยจะมาจากด้าน เอาฝั่งนู้นเข้ามา ฝั่งลุงดำชี้นู่นแล้วก็มาเนี่ย นะครับผมบอกว่ารถกระบะเข้ามาได้ ฟอร์จูเนอร์ก็น่าจะมาได้ตอนนี้ลุงดำก็มาถึงท่าเรือที่เขา หาปลานะครับ หาปลาตัวนี้ก็เป็นพวกหาปลาพวก แต่ก่อนลุงดำมาถึงก็เป็นเรือ เรือเป็นเรือไม้นะครับ เรือไม้เยอะ แต่ตอนนี้ก็แปลก ลุงดำมาเห็นเรือตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลง ตอนนี้ไม้เราก็หายาก นะครับหายากมาก ตอนนี้ลุงดำก็จะลงไปใกล้ๆ ใกล้ๆพาไปดูใกล้ๆหน่อย เพราะตอนนี้จะเดินลงตรงนี้โหมลึก เดินอ้อมมานิดนึง นะครับนี่ นี่มาเขื่อนกระเสียวนะ ที่ด่านช้างนะ นี่มาดูเรือ เรือแต่ก่อนนี่ก็เป็นเรือไม้ จอดเต็มอยู่เนี่ย แต่ตอนนี้ก็น่าจะมีปัญหาเรื่อง ไม้ที่ทำนะครับ ไม้ที่ทำก็อาจจะหายาก หาไม้ที่ทำยากและสิ่งสำคัญก็คือช่างไม้ ช่างไม้ถ้า ทำไม่ดีอะไรไม่ดีก็ น็อตสกรูหรือพวกยาชั้นอะไรก็จะรั่ว นะครับตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นเรือเล็ก นะเรือเล็กขนาดใหญ่ นี่ นั่งได้หลายคน นี่เรือเล็กขนาดนี้ เรือยาว เรือเล็ก ยาวประมาณกี่เมตร หนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรสี่เมตร ประมาณสิบเมตร บางเรือประมาณแปดเมตรนี่ นะนี่ดู มาแอบดูของเขานะครับนี่ เขาจะใช้รถซาเล้งลากมานี่ เราก็มาดู วิธีหาปลาเขา เรือนี่ต้องใส่ น้ำท่วม แต่ยังไม่มาเอาตรงนี้ ก็ลำใหญ่อยู่ ส่วนมากจะเป็นเรือเหล็กนะครับเรือเหล็กใหญ่ นะครับนี่ ก็จะมีตัวที่เราเห็นอย่างเงี้ย พอขับแล้วไม่ไม่ให้ไม่ให้เขาเรียกว่าไม่ให้ เรือมันเหินนะครับไอตัวที่รอง นะครับถ้ามีตัวนั้นอย่างเดียวไม่มีตัวแผ่นเนี้ยแผ่นข้างล่างสีเนี้ยไม่ให้เรือเหิน ให้เรือเรียบๆถ้าเวลานี้มันจะเหินขึ้น ตัวนี้ก็เรียกว่าตัวกันเหินอันนี้เราก็เห็นเนี่ย ลุงดำชี้ง่ายๆว่าตัวกันเหินก็ตัวนี้นี่ตัวนี้ นี่ กันเหิน ตัวนู้นก็มี นะครับนี่ ก็หาวิธีแก้ตอนแต่ก่อนเรือเรือไม้จะไม่ค่อยมี เรือไอ้ชุบตัวกันเหิน ตอนนี้ก็มีเรือเหล็กนะครับ แต่ลุงดำก็ไม่รู้ว่า ราคาต่อเรือหรือราคาเรือ ราคาเท่าไหร่ นะครับ วันหลังถ้าลุงดำเห็นราคานี้เดี๋ยวลุงดำจะจะถามแล้วก็จะบอกให้ว่าต่อลำเท่าไหร่ นะครับแต่การต่อลำ ลำนี้ใหญ่มากครับความกว้าง ความกว้างของขนาดนี้นี่ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่า คนต่อเขามีความเชี่ยวชาญยังไง นะครับนี่ นะครับแต่ก่อนโอ้โหเรือไม้เต็ม เรือไม้ผมว่าลุงดำคิดเองนะ น่าจะหาช่างต่อยาก นะแต่ถ้าเรืออย่างนี้ก็หาช่างออกง่าย นะครับนี่ แต่เรือพวกนี้ก็เหลือแต่ความชำนาญของใครของมัน นะครับพอเรือคันนี้ขึ้นมาก็จะเอา รถซาเล้งใส่เข้าไป นะครับ ใช้รอบดึง นะครับแล้วขึ้นซาเล้งลากกุ้งอีกที นะครับด้วยความสะดวกสบาย เรือพวกนี้จะใช้เครื่องสิบแปดแรงนะ นี่ที่สิบแปดแรง นะเครื่อง เครื่องสิบแปดแรงเดี๋ยวนี้ก็เป็นเครื่องจีนก็เยอะ นะถ้าใช้อย่างดีก็ Honda ยี่สิบแปดแรงยี่สิบเอ็ดแรง นี่ นี่เขาก็หาปลา นะครับนี่ สิ่งสำคัญถ้าเราไม่เป็นอะไรเลยนะ เราจะลืมล่มอะไรว่าไอ้ เสื้อชูชีพเออเสื้อ เสื้อด้วยความปลอดภัย เสื้อชูชีพอ่าใส่ตัวไปแล้วก็ไป นะครับนี่ อืม แต่เขาก็ต่อเรือสวยดี นะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับพามาเที่ยว ที่เขื่อนกระเสียวนะครับ อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็มาดู สวนอาหารไร่ชมอิน แค่นี้นะครับสวัสดีครับจากลุงดำ